พวกเราลูกหลานแห่งถ้ำปลาวิทยาโรงเรียนเราเข้มแข็ง ความรู้คู่คุณธรรม ยืนหยัดสู่ชัยชนะ สร้างอนาคตด้วยความมั่นใจ สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน
โครงการสุขาดีมีความสุขโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน
ก้าวไปด้วยกันด้วยใจรักชาติ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต
เรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ อนาคตเราทำได้ทำปลา
1
ห้องน้ำแห่งความสุข
วิทยาเป็นคือที่ของเรา ร่วมกันสร้างชื่อเสียงก้องไกล
ของพวกเราท ป ว.
เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ
สะอาด โรงเรียนเรามีเวรประจำวันในการทำความสะอาดห้องน้ำ
เราพร้อมสู้ไปไม่หยุดยั้ง
ปลอดคราบสกปรก
และทำประวิทยายิ่งใหญ่
ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอและไม่มีกลิ่นเหม็น
เราจะยืนหยัดเพื่อความภาคภูมิ เป็นแสงสว่างในวันข้างหน้า
สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและก็เพศหญิงที่เพียงพอ
ทำปลาวิทยาเป็นบ้านของเรา
มีให้เลือกทั้งแบบนั่งยอง
ลูกหลานถ้ำปลาเราภาคภูมิใจ
แบบชักโครก เลือกได้ตามความถนัดและความสะดวก สบาย โรงเรียนเรามีห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัย สบายใจทุกครั้งที่ใช้งาน ถูกสุขลักษณะ โรงเรียนเรามีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีกระดาษชำระ มีถังขยะ ปลอดภัย ปลอดเชื้อ ปลอดโรค
พวกเราลูกหลานแห่งถ้ำปลาวิทยาโรงเรียนเราเข้มแข็ง
สวยงามห้องน้ำโรงเรียนเรามีบรรยากาศที่น่าใช้งาน จัดแต่งห้องน้ำได้อย่างสวยงาม เป็นสัดส่วน
ความรู้คู่คุณธรรม
มีความร่มรื่นมีอากาศที่สดชื่นน่าใช้งาน
ยืนหยัดสู่ชัยชนะ สร้างอนาคตด้วยความมั่นใจสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ก้าวไปด้วยกันด้วยใจรักชาติ เรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ อนาคตเราทำได้คำประวิทยาเป็นคือที่ของเรา ร่วมกันสร้างชื่อเสียงก้องไกล เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ พวกเราพร้อมสู้ไป ไม่หยุดยั้งเพื่อทำประวิทยายิ่งใหญ่ เราจะยืนหยัดเพื่อความภาคภูมิเป็นแสงสว่าง